เป่าเองเลย
Happy birthday Happy birthday
Yay happy Happy birthday to you ไอเคหนึ่ง Happy birthday to you เออ Happy birthday to you เออเออ
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
เออ
Happy birthday
Happy birthday
to
to you
you ไว้พรว่า
อธิษฐาน
ค่ะทุกคนคนนี้เป็นคนมาขอแต่งงานนะคะ
นี่
เนี่ย
เฮ้ย
อธิษฐานว่าอะไร คนเนี้ย
ให้เป็นลูกกอกตลอดชีวิตเลยนะ
เป็นลูกกอกตลอดไป
นี
นี่
่
ปัดเออมือปัดมือปัดห้ามจะปัดปัด
อยู่ด้วยกันตลอดไป
เอ๊
เสร็จสิ้นพิธีสำหรับวันนี้
ไป เอาจานมาตัดเค้กอันนี้อยากกินเค้ก
อื มเราอยาก
ต้องสดได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
ถ่ายวิดีโอ
อืมอายอ่ะ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ดูไม่ได้โชว์ใคร
ไม่อยากเป็นดาวกับบอสตอนนี้ไง
ฉีก
เนอะมันจ้าผู้ชาย
เธอติดกาวแน่นมากเลยอ่ะ หนูเสียดายหนู
เนี่ยรูปเนี้ยเหมือนปีที่แล้วเลย
เลย
ไอ้กล้องใหญ่อะ
อ๋อใช่ใช่รูปที่อยู่บนห้องเจ๊อ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเดิม
เธอแสดงว่าหนูสวยแค่ปีแรกเหรอ
ใช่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 
อันนี้อันรูปใหม่
ทำไมเธอไม่หาอัปเดตโปรไฟล์รูปเธอให้มันดีไหม
ใช่เธอไม่ค่อยลงรูปไง
เออ
นี่อันนี้ใครถ่ายให้ ไม่ใช่เรา นี่ใครถ่ายให้ ไม่ใช่เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียนเลยเสียว่าสีอันนี้ใครได้ให้
อันนี้ใครถ่ายให้เออ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราอีกแล้ว
อันนี้โอ้ยอันนี้สวยสุด
อันนี้ไปเที่ยวที่ไหน
ใครใครให้
ไม่ใช่ไปกับเรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ไปกับเรา เฮ้ยเออเออเออ
ยอดเลยอะ
เออว่าเท่เท่เท่ดีดีดี
เออ
เดี๋ยว
อันนี้ไปกับใคร ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา อันนี้ใครถ่ายให้ ไม่ใช่เรา
ไปบอกน้องส้มเหรอ
อันนี้ใครซื้อให้
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ถ้าเราฉีกแล้วนะเฮ้ยเราเสียดายตัวเนี้ยมากเลยอ่ะ
สิกเลยอันเนี้ย เอาแกะแกะแกะแล้วเธอจะเอาไปทำอะไรติดตู้เย็นไง
เออฉลาดนะ
ฮะ
มันล้วง
ติดตู้เย็นเพื่อ
นี่เอาไปติดโบทอ่ะโบทก็มาติดบอสอีก
อืม
นี่เป็นไง
อืม
แกะห้าชั้นอะ
สรุปว่าเป็นตังค์
ห้าชั้นเลยนะมึง สรุปแล้วเค้กยังไม่มีใครแกะเลย
เห็นเห็น
อืมกรอบเซ็นทรัลด้วย เอาแล้ว
เลิกกล้องยัง
รู้ป่ะ ไหนบอกว่าหลายชั้นไง
ตีบอกให้ผิดคน
เธอ
อะไรอ่ะ
กระเป๋าเหรอ
อืมกระเป๋า
เธอ
อะไรอ่ะ
เธอเห็นหนูเป็นผู้หญิงหวานแววเลยเธอ
ข้างใน ดูข้างในก่อน
แน่
เห็นแน่
เอ๊
ไม่มี
ะ
มันก็เกินไปถ้าจะมีอีกอะ
อืม
มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยกระเป๋าสีชมพู
ชางคีชางคีชางคี
เธอมีแค่นี้หรือมีอีก
ลองเปิดดู
ไม่รู้
นี่เราวนดูด้วย
อุ้ยมันมี ปีที่แล้วมันก็มี ปีนี้มันก็มี
นี่เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห โอ้มันร้อนจังเลย
อืมคือไม่ได้ไม่ได้เอากระเป๋า
อันนี้สำคัญกว่าแล้วแหละ
คือไม่ได้สนใจกระเป๋าเลยใช่ไหม
ก็ ก็นี้เอาไปอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเอง
เฮ้
อืม
อืม
ย
หมดแล้วใช่ปะ
โอ้ยพอแล้วมาแค่นี้ก็อลังการน่ะ
ลองลองไป
ได้ทางกระ